พี่น้องจ้ามาเบิ่งขอนนี่จ้ะ เบิ่งไกลๆไกลๆกันไปเลยพูนนะพูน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  ปุ้ยสุดพูนเลยจ้ะ อาดขอนอลังการเอ่ยอ่อนพี่น้องเพิ่นเอิ้นมิวหน่อยมาจ้ะพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาเบิ่งน้ำกันจ้ะ เฮ้ยพูนนะ เป็นสันขึ้นไปเลยจ้ะ เห็ดบดเห็ดลม หินหินปาดพี่น้องจ้ะ อุ้ย
ตนเล็กหน่อยสองคนนี่จัดให้มันก่อนละบ้าง
โอ้ย
มันมาหลายเทือแล้ว
ไปเลยจ้าพุ่นนะ
เก็บสองมือเลยนะจ๊ะ
เก็บสองมือเอามุมไกลให้เบิงมุมกวางมุมไกลมุมมาเด้อจ้ะ
ทำเวลา เก็บได้ทุกดอกเลย
งามค่ะสวัสดีจ้าสวัสดี FC ทุกท่านที่เขามารับชมคลิปสองมิวหน่อยอีสานบ้านนาจ้า มื้อนี้มิวหน่อยกะพาเดินทางปีนภูเด้อจ้ะมื้อนี้ ขึ้นมาตามหาเห็ดบดเห็ดลมจ้ะ มากับเอื้อยสองคนจ้ะมื้อนี้ กับเอื้อยอ่อนคือเก่าจ้าตากล่องเพิ่น บ่ว่างจ้ะก็เลย บ่ได้มาจ้ะมิวหน่อยก็เลยมาเบิ่งเพิ่นว่าเห็ดออกขึ้นฮอดคักจ้ะ มาพบกันในวันที่ 22 พฤศจิกายน 2567 เด้อจ้ะ วันนี้แมวน้อย เป็นมือกล่องจ้ะ เอื้อยเป็นมือเก็บไปลุ้นน้ำกันจ้ะ ว่ามื้อนี้สิโศกสิมานบ่ สิคุ้มค่ากับ เฮาปีนเขาขึ้นมาเมื่อยบ่จ้ะพี่น้องไปกันเลยจ้า วันแรกแหกมานจ้ะพี่น้อง
งามแฮง
แตกแล้ว มื้อนี้ขึ้นมากับเอื่อยเด้อจ้ะ โอ้ยเห็น
เห็นบ่
กำลังพอดีเลยมืออื่นในสีงามเนาะเอื่อยเนาะ
ดอกงามแฮง
ปาดพี่น้องจ้า เห็ดบดเห็ดลม
มารอบที่เท่าใดนี่
<laughs> เราบ่หันบ่ได้เก็บน้ำเพิ่นจ้ะ
มารอบที่ได้เก็บแล้ว
บ่ถอบ่ถอ ไก่แน่ก็คุ้มจ้ะพี่น้องถ้าเพิ่นออก เพิ่นน่ะดอกงามแฮง มีจังน้ำหมอกแท้ ค้อนแห้ง
ของแท้เลย
เอ้ย ทำการเลย
พี่บอก
ละ มื้อนี้มิวหน่อยเป็นมือเกาะ ตากล่อง ส่งมิวหน่อยขึ้นมาก่อน
<laughs> ส่งมาเบิ่งหลานลาวก่อน
ส่งมาเบิ่งเด้อ นี่เด็กแหละ พี่น้องจ้ะ
เอาพี่เนาะ
เอาเลย
อู้ดอกหน่อยนี่จงไว้เนาะ
แม่น
ไว้เก็บอีกมื้ออื่น
ตุปุเลย
ขาใหญ่มาก
พุ่นน่ะ พุ่น งามงาม ลุย อุ้ยไต่ค้อนเลยอ่อน เป็นซึมๆเลยแต่ว่ายังหน่อยอยู่
เก็บบ่ได้บ่
เก็บบ่ได้
อู้ยเนาะ
ปุ่นนะพี่น้องจ้า เก็บเลย
พรุ่งนี้เราจะมากี่โมงดี
<laughs> รับบ่ลง
<laughs>
พูนพี่น้อง เอายิบยิบ พุ่นนะ
จะไปยิบได้ยิบเลย
หยิบเลยจ้า
เดี๋ยวมันสิเหลือแต่ขอน
<laughs> เอาเลยไปใส่ แกงใส่อันนั้น ใส่จังหันใส่ยังก็
แกงใส่บวบ
<laughs>
<laughs> ไปลงจากหัน
ไปลงจังหัน
ให้ลงพี
หลวงพี่เพิ่นขึ้นมานอนกินข้าวปลา เปลี่ยนบรรยากาศบ่หลวงพี่ โอ้ยพุ่นทางไต่หน่อยแห้งเนาะ
โอ้ยเนาะ
ยิบได้บ่ยิบบ่ได้
หยิบไม่ได้เลย
หน่อยแห้ง ปาดขอนนี่ก็งามแห้งขายาวขนาด
ข้อนี้ออกบ่ร้ายเนาะ
แม่นจ้ะ แต่ว่าขายาวเนาะ
มันคือค้อนแดก
ขายาวมาก
สำคัญกับขาตะกล่องมิ้วหน่อยเลย
<laughs> ขายาวหรือขาจอย
<laughs> ขาจอย ขาสีจอยจอย
คุณนะพี่น้องจ้า
เก็บแต่เบิดเลย
โอ้ เขาในพี่ ทำการมาเลย ปาด
งามแห้ง
ขายาวมาก กำลังเห็นได้เก็บน้ำเพลินนี่นะจ๊ะ
ปาดดอกนี่
เอ้ย <laughs> เพิ่นนะหยิบได้เบิดเนาะเพราะว่าเพิ่นขายาว
หยิบได้หมด
อ้าว มากับเอื่อยกับมานเลยจ้ะเดินทาง ทีมงานอยู่บ่ครบจ้ะ เอาเลยปาด พี่น้องจ้า งามแห้ง อุ้ยดอกใหญ่แห้ง
แต่สะอ่อนแห้ง
ใส่
ใส
พี่เด็ก
สีเนาะ
เอ้ยรุ่นนี้พอดีเลยเนาะ พุ่นนะ
สวยมากเลย
พุ่นนะ
เบ็ดระบอก
หมดแล้ว
เย่
อู้งามแฮะ
สวยมากเลย
สั้นสู <laughs> ลงมือเลย พุ่นนะ
เก็บน้ำหมอกเก็บง่าย
แม่นจ้ะ สุดขอนเลยเนาะ ปาด
งามแฮะ ขาสูงขนาดเลย
ขากันยังยาว ปุ่น ออกไปเลยเด้อจ้ะ ปาด จังไดฐานะบอผู้เก็บ ปุ่นพี่น้องจ้า สุดเลย สุดขอน อุ้ยไข่แต่เพิ่นขายาว
เก็บได้เก็บเลย
เอามุมไกลๆให้เบิ่ง แต่เห็ดเด้อจ้ะพุ่นน่ะ
มาหอนมืออื่นเหลือแต่คอน
<laughs> มือสิเหลือแต่ขอนนะ มาเห็นไว้ถ้าบ่เอาก็โอ้ย ทางก็อย่าไกลแน่จ้ะ
โอ้
ฟังเอาได้บ่ฟัง
ได้ เล่มเลย
กินขา
<laughs> ดอกมันก็ใหญ่อยู่ได้ตอนนี้เนาะ
แม่น แต่ว่ามื้ออื่นน่ะสิงามแฮงเนาะ ไปลุ้นมืออีกคอนใหม่จ้า มือเก็บดีๆเด้อ
โอ้ แล้วพี่น้อง
ตกผาเด้อ หินปาดพี่น้องจ้า อุ้ย
ตกผักหิน
งามแฮงพุ่นน่ะ นอนบ่หลับหลับบ่ลงพี่น้อง
ตัวนี้ เก็บได้เบิดเลยเนาะ
แม่น
ดอกพอดีเลย
เก็บได้หมดจ้า เก็บเลยเก็บเลย
เก็บบ่ได้มามืออื่นเหลือแต่ขอน
พุ่นน่ะ เฮ้ยเหลืออีหลีแล้ว <laughs> เพราะว่า อยู่ไก่เนาะเอ้ยเนาะไก่ทางเนาะพี่น้องเพิ่นก็หูหลายจ้ะ
แม่ ติดทางแดงเลย
พุ่นน่ะ เอ้ยพี่น้องจ้า ให้หน่อยสิถอยอู้นี่กำลังแตก <laughs> เล็ม
ของแท้ของแท้
ขาอวบขนาด อุ้ย งาเพิ่น พุ่นน่ะ
ออกไม่งาเนาะ
ดอกงามแฮะ
แต่ว่ากระดอกงา วันนี้คุณผู้บ่ผิดหวัง
บ่ผิดหวังเลยนี่
ของแท้ของแท้
เก็บเลยจ้า พุ่นน่ะ อือ
เก็บง่ายเนาะ
ดอกขาวๆ เห็ดอ่อนเก็บง่ายแล้ว พุ่นน่ะ เก็บมาเลยจ้า
เอาไปทีเนาะ
แต่เพิ่นก็ได้
ดอกสวยมาก
เห็นอยู่ พุ่นน่ะ งามแฮง เอาเบิ้งมื้อนี้สิมานปานใด สิคักบ่ ต้องมีค้อนบินล่ะจ้ะค้อนนี่ <laughs> นี่
เก็บได้หมดเลย
เก็บได้เบิดเพิ่นขายาว ขายาวครับ เอ
ออกในเหงาเนาะ
้ย ออกน้ำเงาเพิ่น
ในเหงาอยู่แต่ว่าดอกงามแฮะ
คุ้มค่าแล้วคุ้มค่าแล้ว เอามุมกวงๆให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งน้ำปาด ตอนสอนคักจ้ะ พุ่นน่ะ อุ้ยตั้งแต่งามไปอ่อน
สวยมากเลย
ก่อน
ดอกได้เก็บได้เก็บเลย
เก็บเลย
เห็นบ่เดี๋ยวเด้อเก็บทางนี้ก่อนเด้อ
เห็นเอาเลย
จะได้เอื้อได้ในบ้าน
<laughs> เอ้ยทางใต้
โอ้ย
เอ้
ของแท้เลย
ยพี่น้องจ้าเอามุมไกลเลย <laughs> มุมไกลมุมกว้าง ขึ้นหอทีมงานเด้ ถ้าทีมงานมาก็สิได้ไปคนละทางจ้ะ ย่างอ้อมไปคนละทาง พุ่นสองดอกทางใต้บางงามมึงได้พุ่น
นี่บ่
แม่น นี่นายนั่น
สวยมาก
เอ้ยกำลังพอดี ซ้ำนี่ เอาเก็บเลย
กี่ได้
ที่พุ่นก็มีบ่
เมน
เอ้า <laughs> นี่แม่น้อยสิทายอยู่นี่
<laughs>
เอ้ยเก็บขึ้นมาจ้ะเอ้ย
ขายาวขนาดเลย
ขายาวมากปุ่นน่ะ
โอ
พี่น้อง้เอ้
ย
ย <laughs> งามค่ะ พุ่นเพิ่นขึ้นไปถึงสิบ่หนาแต่ว่าดอกเพิ่นนี่
ดอกงามเนาะ
สุดยอดเลยจ้ะพุ่นน่ะ มุมนี่ให้เบิ่งบานนี่พุ่นน่ะ เฮ้ย
ของแท้
ของแท้พี่น้องจ้า บ่มีคำบรรยาย
ร
<laughs> ไปคอนได้กับปุ้ย
อบนี้มาไม่ผิดหวัง
นะ พุ่นน่ะ รอบก่อนนั้นเตรียมกระเป๋าเตรียมสัมภาระสิมานอนอย่างดีพี่น้องขึ้นมาหอดผู้อ้าวมีแต่ขอนเห็นบ่มี <laughs> รอบนี้พอตั้งแต่ขอนทางขึ้นเลยจ้ะ ขอนแหลกก็หมานเลย พี่น้องจ้ามาเบิ่งขอนนี่จ้ะ เบิ่งไกลๆไกลๆกันไปเลยพุ่นน่ะพุ่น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  ปุ้ยสุดพุ่นเลยจ้ะ ลงมือเลยเอื่อย
ว้าว
อุ้ย
สุดยอด
ขอนนี่ คือคักคือแน่แท้ พ่อใหญ่รีบโตน ขึ้นมาสองคน
พ่อใหญ่ดีต้นศาสตร์
<laughs> เอาเลยเอาเลยพุ่นน่ะ
พ่อใหญ่วัด
โอ
ดีต้น้เล็กหน่อยสองคนนี่จัดให้มันก่อนละวะ
ย <laughs>
มันมาหลายเทือแล้ว
เฮ้ยพุ่นพุ่น
เฮ้
เออ
ย
พี่น้องจ้า
งามครับ
บัดคำสิเว้า งามงาม งามบ่มีหมองติเลย พิษแต่บ่เต็มคอนแต่ว่าเต็มปลาย <laughs> ออกอยู่ปลายเพิ่นเนาะ เฮ้ยนี่ละมาพอก่อนหมู่จ้ะ เอามาเลยเอามาเลยเอ้ยงามแฮง
สวยมาก
ถอยแป๊บ นี่มุมไก่
มือเก็บไม่ถนัดเท่าไหร่นะ
<laughs> มาเลย
ไม่ใช่มือสมัง อุ้ย
เลย เฮ้ย
สวยงามมาก
งามค่ะจ้ะ ทีมงาน ทำมาเด้อ
<laughs> ทีมงานยังไม่มีใครรู้
<laughs> เนาะหนูหน่อย มาจอบ
วันนี้มาจอบบึง
แต่ทางอื่นคักทางเฮาก็คักคือกัน รอบนี้พ่อใหญ่ให้เก็บคักๆเพิ่นว่า
พ่อใหญ่ มาสองเทื่อแล้วท่านได้เก็บอยู่
<laughs> อ้าว ทำเวลาแน่มาสองคนจ้า <laughs> เก็บรัวๆ คนนะอุ้ยดอกงามเนาะเอ๋ยเนาะ
ดอกงามแฮะ
เอาลุย คนน่ะ
ก่อนนี้เกือบบิน
เฮ้ยเกือบบินจ้ะพี่น้อง
เกือบบินแต่ไม่บิน
<laughs> บ่บิน ค่ะเกือบ <laughs> คนน่ะ แม่นเบิดอยู่เด้อจ้ะคอน เขาคอนได้ก็ว่าแม่นออกอยู่ พุ่นน่ะ
ออกทุกขอน
ออกทุกคอนแล้วก็งามพร้อมเนาะ
รอบนี้ เนี่ย
แห่งสวยแห่งใหญ่เห็ด นี่ พี่เด้อพี่ ลงไก่แน่ เอ้ย มือเก็บยิ้มเปยเปยพี่น้อง
สวยมาก มามื้อนี้บ่ผิดหวัง
<laughs> ลุยลุยลุยพุ่นน่ะ อุ้ยตาหน่อยห่อสิเต็มแล้ว
หน่อยเน้นใน
<laughs> หน่อยเน้นในอีหลี
แต่ว่ามื้ออื่นก็ยังเก็บได้อยู่เนาะมีหน่อย
แมนจ้ะ
ดอกงาม
เฮาจงไว้เอาไว้นำจักสิจงไว้ให้เจ้าของเก็บหรือไผสิได้เก็บ นี่
โอ้
นี่ งามมาก
โอเคนะจ๊ะ
พูนเก็บสองใหม่สองมือ พูนพูน
เพื่อความเร็ว เอาตะกี้เด้อ
เอาเลย โอ้ยพี่น้องจ้ะ ฮะแต่สุดท้ายเอาแต่แบบมองหน้าหนางามๆ เอ้าค้อนใหญ่ๆนี่บ่หนาปานใดจ้ะ แต่ว่าดอกสวย นะ พี่น้อง พี่ ไกลๆขายาวเนาะ
ขาหยัง
ไปเลยมันอยากออก หกแน่จ้ะค้อนอยู่หก นะ
โอ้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  ตำขอนตำขอน
ทำการเลย
ทำเวลา
ทำเวลานำ โอ้ใครอยู่เอาเดเบิร์ดอยู่เนาะ
แม่น ดอกงามดีพอดีเก็บ
ดอกสวยเลย
เอาพี่เด้อ
เอาเลย
เอามาเลยนะ
อยู่ห่างเด้อจ้ะอยู่ไกลไหม เขาได้พื้นผู้เดียวพื้นที่ครับแค่
<laughs>
<laughs> มือกล่องท้าทั้งเนาะ
ซ้อน
พอได้เล่มสุขอนอยู่จ้ะ มีหน่อยเก็บเก็บเก็บ เก็บถาเอื่อยเอื่อยย่างไปเบิ่งอีกค้อนหนึ่งจ้า แม่นบ่เอื่อย อุ้ยเข้ามานี่เร็ว เพิ่นว่าพี่น้อง ขอนอลังการเอื่อยอ่อนพี่หน่อยสิพาไปเบิ่งจ้า ขอนอลังการเอื่อยอ่อนพี่น้องเพิ่นเอิ้นมิวหน่อยมาจ้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาเบิ่งน้ำกันจ้า เฮ้ยพุ่นนะ เป็นสั่นขึ้นไปเลยจ้ะ เห็ดบดเห็ดลม พูดพูดพูดผู้เก็บบอกว่าคันมือแล้ว
<laughs> คันมือแล้วจ้า
ปาดกระตะอ่อนซ่อนอีหลี
เก็บได้เบิดทุกดอกเลยเนาะมีเนาะ
แม่นกำลังงามเลยจ้ะ งามบ่มีมองติ มาเด้อจ้ะ
เก็บได้ทุกดอกเลย
งามคักเอ่ยอ่อนพอนะเอ้ย เป็นสันเป็นสันเลยเนาะ ไปเลยจ้าพุ่นนะ
เก็บสองมือเลย
เก็บสองมือเอามุมไกลให้เบิ่งมุมกวางมุมไกลมุมกวาง
จ้าทำเวลา
พุ่นพุ่นพุ่นเอาแน่ดอกหนึ่งนั่งหลัง
ใส่ละ
นั่นน้อยๆนั่นล่ะ
บอ
โอ้ย
เก็บได้เบิดทุกดอกเลย
สุดงาแต่ว่าต้นเพิ่นยืนเนาะเอื่อยเนาะ
งาหักลง
งาหักลงจ้ะ เอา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 
ทำเวลาจ้าทำเวลา เดี๋ยวคนจะมาเห็น
ประทาพี่น้องเพิ่นขึ้นมานอนยามค่ำเนาะ
แม่
เพเพทางเพ เด้สุดอีหลี สุดปลายอีหลี
ตายเลย
มา เต็มตาหน่อย
เทจากตา
ถอนออกจากตาหน่อยมาใส่ตาใหญ่จ้ะ มาสองคนมื้อนี้ คักขนาดเด้อ นะ เฮ้ยงามคัก
มา
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องจ้าสุดยอดเลยจ้ะ เอา จัดเลยจ้า บ่ทันหอดหลังผูเด้อนี่พี่น้องจ้า
เก็บไปในคอนขางทาง
เอาน้ำขางทางก่อน เอาทางไต่ให้เบิ่งเด้อบาดนี่ พุ่นนะ ความแสบนี่บ่ต้องห่วง แกงซุป ได้หลายเมนู
เก็บได้ทุกดอกเลยจ้า
พุ่นนะ เก็บไปแต่ว่าอย่าให้ไหมคู่เสตาตะกล่อง
<laughs> อันนี้ไม่รับประกันจ้ะ
<laughs> งามคักจ้ะ บ่หนาจ้ะ แต่ว่าดอกงามพี่น้อง สวยมาก แต่ว่าไม่หนา เก็บ จ้ะ อุ้ยคอนนี่ดอกน้อยยังหลาย ดอกน้อยยังเยอะอยู่เด้อ
ดอกน้อยให้จงไว้ นี่เด้อ
เอาเลย นะ ออกเกือบทุกคอนอยู่เนาะ
แม่น
คุณทั้งไต่คอน
ดอกงามแฮง คอนนี่ดอกน้อยยังหลายเนาะ
แม่นจ้ะคุณนะพี่น้อง เล็มๆเอา กำลังแตกก็มี แต่ว่าขาอันนี้อวบแห้ง อู้คำแม่นออกเบิดขอนเนี่ย
<laughs>
พี่
แม่นมันดอกใหญ่เนาะ
หมุนแน่เด้อจ้ะมื้อนี้
มันสิได้หลายเติบอยู่
แม่นนี่โอ้ยแม่นเบิดเป็นขาวๆเลยมีแต่เห็ด พี่ ปุ้ยมีแต่จีเพิ่น
สวยมากเลย
มีสองหลุดสามหลุดเพิ่นแต่ว่ามื้ออื่นอาจสิเก็บได้เนาะเอ้ยเนาะ
เนาะ
เก็บได้เกือบเบิด
แม่น
เอาเลยจ้า พี่เด้ ดอกใหญ่ๆ ตามจนเจอ
<laughs>
ต้นยืนก็มีบาทนี่
ของแท้
คือคักแท้พุ่นนะพี่น้องเบิ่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 งพุ่น
ดอกหน่อยก็หลายเนาะหลายตั้งแต่เก็บบ่ได้
อ้าว แม่นจ้ะ เก็บบ่ได้
พอนนี่
มื้ออื่นนี่แล้วมื้ออื่นนี่ล่ะ
อื่นนี่ละ ได้กลับมาทางเก่าแท้
<laughs> พุ่นนะ เอาแต่ดอกเอาใดก่อนจ้ะอุ้ยดอกหน่อยพุ่นเนาะ พุ่นนะ ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย อยู่สูงๆพุ่นจะได้เฮาสิเอาได้มื้ออื่น
<laughs> ขึ้น
<laughs> ขึ้นโอ้ย พุ่นต้นยังใหญ่พุ่นกำลังแตก
ใครจะขึ้น ใครเนาะจะขึ้น พอแล้วเนาะ
จ้ะ
ก่อนที่ใครจะมาพบเห็น
ใช่แล้ว นี่ นี่ อย่างงามเลยจ้ะ
เก็บได้เบิดเลยเนาะตอนนี้
ได้เบิดเลย
แต่ว่าตุ่มหน่อยๆมันก็มีอยู่เนาะ
แม่น
น่าจะเก็บได้อีกหลายมื้อ
จ้ะพี่น้องตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วจ้ะ ก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะเข้าป่ามื้อนี้เฮ็ดเพิ่นก็ยังดอกน้อยอยู่จ้ะเฮ็ดยังออกใหม่อยู่มื้อนี้เดินทางกับเบื่อสองคนก็ถือว่าหมานจ้ะเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานของเฮามื้อนี้เลยจ้า นี่จ้ะพี่น้องผลงานเข้าป่าปีนภูมื้อนี้กับเอื้อยสองคนจ้ะ เฮ็ดบดประมาณ2 กิโลอยู่จ้ะเฮ็ดกำลังออกใหม่เด้อจ้ะพี่น้องงามแฮงจ้ะ โอ้ยมื้ออื่นก็คือสิดอกงามกว่านี้จ้ะ พุ่นน่ะ ผลงานสุดยอดจ้ะบ่คิดว่าสิมานจ้ะมาจอบรอบสองจ้ะจังได้เก็บน้ำเพิ่นรอบแรกนั้นบ่ได้เก็บจ้ะรอบนี้ได้เก็บแล้วจ้า ก็พากลับบ้านจ้า เข้าป่าหาเฮ็ดมื้อนี้ก็ถือว่าหมานจ้ะถ้าชื่นชอบคลิปนี้จังได้กะอย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มิวหน่อยนำแน่เด้อจ้ะ สำหรับคลิปมื้อนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้จ้าพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าขอบคุณค่ะ